มาดูปฏิบัติการในการปราบปรามยาเสพติดกันต่อเนื่องเลยนะครับพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดอุดรธานียุคนี้สมัยนี้ครับความพยายามในการขนยาเสพติดขนไอซ์ไม่ได้มีการส่งผ่านทางรถเท่านั้นนะครับแต่ว่ากรณีล่าสุดเจ้าหน้าที่สามารถไปจับกุมขบวนการลักลอบขนไอซ์ที่สนามบินอุดรธานีนะครับพยายามที่จะขนไอซ์ห้าสิบกิโลกรัมบินมาที่ดอนเมืองครับ ตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีนำหลักฐานเป็นกระเป๋าเดินทางพร้อมกับของกลางเป็นไอซ์น้ำหนักห้าสิบสี่กิโลกรัมนำมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ท่าอากาศยานนานาชาติอุดรธานีสแกนตรวจสัมภาระผู้โดยสารสองคนรวมแล้วสามใบแต่ดูแล้วผู้โดยสารมีพิรุธครับก็เลยมีการประสานให้ตำรวจเข้าไปตรวจสอบและพอตรวจสอบกระเป๋าพบว่ามีไอซ์บรรจุอยู่ในถุงพลาสติกสีเขียวหุ้มด้วยกระดาษฟอยล์ซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าใบแรกสิบเจ็ดห่อใบที่สอง สิบแปดห่อและใบที่สามอีกสิบเก้าห่อน้ำหนักรวมห้าสิบสี่กิโลกรัมมูลค่าประมาณห้าสิบล้านบาทนะ จากการสอบสวนก็ทราบชื่อว่านายมะซับรีเจมะอายุสี่สิบสองปีชาวจังหวัดนราธิวาสนะครับและอีกคนหนึ่งก็คือนายนัสมีสาเมงอายุสามสิบเอ็ดปีชาวปัตตานีซึ่งเป็นเจ้าของกระเป๋าทั้งสามใบทีนี้เขาให้การว่ามีนายทุนว่าจ้างให้มาขนยาเสพติดที่จังหวัดอุดรธานี คือบอกว่าถ้ามาถึงอุดรธานีแล้วจะมีคนขับรถจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนำกระเป๋าสามใบมามอบให้และมีการมอบตั๋วเครื่องบินขากลับดอนเมืองให้ด้วย พันตำรวจเอกอนุศักดิ์ศักดาวัชรานนท์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีเปิดเผยว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การรับสารภาพว่าได้ค่าจ้างคนละ สองหมื่น บาทและเพิ่งรับจ้างขนไอซ์เป็นครั้งแรกแต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อครับ ส่วนผู้ว่าจ้างตอนนี้ตำรวจทราบชื่อแล้วแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ตอนนี้อยู่ระหว่างการขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการก่อนที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งที่อุดรธานีเหมือนกันครับเป็นภาพขณะที่ตำรวจเข้าปิดล้อมรถกระบะคันหนึ่งก่อนจะเข้าไปควบคุมตัวนายรุ่งฤทธิ์มาศสุดอายุยี่สิบสี่ปีและนายโมอายุสิบแปดปีชาวจังหวัดหนองคายพร้อมกับของกลางยาบ้ากว่าสามล้านสี่แสนเม็ดบริเวณถนนทางเข้าบ้านพลสวรรค์ตำบลสะไครอำเภอสะไครจังหวัดหนองคายช่วงประมาณตีสี่ของสิบแปดมีนาคมหลังจากชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีทราบจากสายลับว่ามีชายไทยที่อาศัยอยู่ในฝั่งประเทศลาวได้ว่าจ้างให้นายหนึ่งและนายโมขนยาเสพติดจากริมแม่น้ำโขงไปส่งให้กับลูกค้าที่บ้านพลสวรรค์ตำรวจจึงได้ดักซุ่มและเข้าจับกุมพร้อมกับสามารถยึดของกลางได้ทั้งหมดครับ ผู้ต้องหาทั้งสองคนรับสารภาพว่ามีชายคนหนึ่งว่าจ้างแต่ไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริงก็ให้นำยาเสพติดที่วางไว้ริมแม่น้ำโขงแถวบ้านปะโคไปส่งให้กับลูกค้าบ้านโพนสวรรค์ เมื่อส่งเสร็จจะได้ค่าจ้างถึง หนึ่งแสน บาทซึ่งครั้งนี้ทำเป็นครั้งที่สองแล้วครั้งแรกได้ค่าจ้าง แปดหมื่น บาทและครั้งที่สองเนี่ยมาถูกจับได้ ตำรวจมีการแจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดประเภทหนึ่งยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายก่อนที่จะขยายผลถึงผู้ร่วมขบวนการต่อไป
นะครับและทางสภ.
เพราะพบว่านอกจากยาเสพติดที่ส่งในมาในพื้นที่จังหวัดหนองคายแล้ว
เมือง นะครับ นะครับส่วนความที่เป็นท่อใหญ่ๆถังใหญ่ๆเนี่ยก็จะจับ
บางส่วนก็จะส่งไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
รอบนี้จะเป็น
ซึ่งมูลค่าของยาเสพติดที่จับกุมในครั้งนี้ถ้าสามารถปล่อยเล็ดลอดไปถึงพระนครศรีอยุธยาได้
นะครับโดยน้ำยากระท่อมเนี่ยน้ำกระท่อมที่เห็น
ก็จะมีมูลค่ามากถึงหนึ่งร้อยล้านบาทเลยนะครับ
กระเป๋าเดียวกันเลย